สวัสดีจ้าสะใภ้กะนวลจ้ามื้อนี้สิมาเฮ็ดบัวลอยแก้วจ้า อยู่ในหม้อจะมีกะทิสดแล้วก็น้ำเปล่าแล้วก็น้ำตาลทรายแล้วก็ใบเตยนะจ้า เกลือประมาณครึ่งช้อนชาจ้ะ น้ำตาลมะพร้าว ก็ใส่ลงไปจ้า ใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็คนๆๆให้ละลายจ้ะ เปิดไฟอ่อนเด้อจ้าบ่ต้องเปิดไฟแบบแต่พูดถึงอ่อนก็บ่แม่นอ่อนมากเด้อจ้าก็ พอดีล่ะจ้า ปานกลาง เปิดไฟปานกลางแล้วก็คนๆๆจนกว่าน้ำตาลจะละลายหมดจ้ะ คนไปเรื่อยๆเลย เราก็รอให้เดือดนี่ล่ะจ้า เดือดไปจักหน่อยจ้ะบ่แม่นว่าเดือดแล้วปิดแก๊สเลยเราก็ต้องรอให้เดือดจัก ประมาณหนึ่งจ้ะ เพราะตัวนี้เราจะเฮ็ดให้เดือดเลยเพราะว่า กะทิแตกมันก็ช่างเพราะว่าเราจะเฮ็ดเอาไอ้บัวลอยเผือกตรงนี้มาใส่ในนี้เลยจ้ะ นี่จ้ะต่อไปเราก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยปิดแก๊สเราก็ค้างหม้อเลยจ้ะค้างหม้อแล้วก็เอาใส่กะทิสดตัวนี้กะทิสดอีกต่างหากนะจ้ะ เอาไว้ทาราดเป็นน้ำราดจ้ะ ตัวนี้บ่ต้องใส่เกลือแล้วก็บ่ต้องใส่น้ำตาลบ่ต้องใส่หยังมีแต่กะทิสดล้วนๆ เราก็เปิดไฟอ่อน บ่ต้องให้มันเดือดแบบเมื่อกี้เด้อจ้ะ อันตัวนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันสิแตกมัน แล้วเราก็เตรียมแป้งมันจ้ะนิดหน่อย ละลายกับน้ำไว้นี่จ้ะแบบนี้ เดือดก็บ่แม่นว่าเดือดอิหยังมากมายเด้อจ้ะเดือดทั้งข้างๆอะจ้ะเป็นคือจั่งมันสิ ผุๆไอ้ร้อนๆจักหน่อยน่ะจ้ะด้านข้างน้ำมันสิผุจักหน่อย แล้วก็เราก็ คนๆๆๆๆ อันนี้แมงจ้ะเอาแมงถิ้ม รอให้มันร้อนจักหน่อยจ้ะ คนไปเรื่อยๆ เนี่ย มีด้านข้างนี่จ้ะด้านข้างมันจะเป็นปุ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 นี่ เป็นจะออกมีฟองจักหน่อย รอให้มันเดือด นี่จ้าเห็นบ่ด้านข้างนี่ นี่เราก็เทแป้งลงไปเลยจ้า แป้งมันผสมน้ำนิดหน่อยจ้าแล้วก็คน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  เราก็ค้างไฟไปจักหน่อยแล้วเราก็คนพร้อมไฟอ่อนๆเด้อจ้าบ่ต้องเอาไฟแรง คนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆแล้วก็ ปิดแก๊สเลยจ้ะ นี่จ้าเราก็ค้างหม้อไว้เลยจ้ะค้างหม้อแล้วก็เอาน้ำใส่ประมาณครึ่งหม้อจ้ะ แต่พอใส่ครึ่งหม้อเราก็เอาเผือกลงไปเลยจ้ะเผือกที่เราหั่นเต๋าอะ เอาเปลือกออกแล้วก็ฝานหั่นเต๋าจ้ะ ล้างล้างล้างให้ยางให้อิหยังมันออกหมดจ้ะ แล้วเราก็เอาใส่ลงไปตั้งเวลาเราก็ตั้งเวลาไว้ประมาณจัก4นาทีจ้ะปิดไฟเลย นี่จ้ะก็ใส่หมดใส่เผือกลงไปหมดแล้วเราก็ เอาไว้จักประมาณ4นาทีจ้ะ เร่งไฟขึ้นเลยจ้ะเอาไฟแรงเลย นี่จ้ะเร่งไฟนี่มันเริ่มเดือดแล้วจ้ะ เพิ่มไฟให้แรงเลย เพราะว่าเราจะต้มเผือกก่อนจ้ะ ต้มเผือกไว้จักประมาณ4นาที เนี่ยพอน้ำเดือดไปจักหน่อยแล้วเราก็ผ่อนไฟลงจักหน่อยจ้ะ เพราะว่ามันเดือดคักเราก็ผ่อนไฟลงนิดนึง แล้วคนคนคนจักหน่อยจ้ะ จะบ่ให้มันสุกบ่ให้มันสุก100%จ้ะอันนี้ เราก็ตั้งเวลาไว้4นาที จ้ะต้มไปเรื่อยๆตัวนี้คันครบกำหนดแล้วเราก็ เตรียมน้ำเปล่าใส่น้ำแข็งไว้จ้านี่จ้ะกะละมังน้ำเปล่าใส่น้ำแข็งไว้เพราะว่าจะเฮ็ดให้เราบ่ให้เราระอุอยู่ทางในจ้ะความร้อนจะบ่ให้เราระอุทางในก็เอาไปแช่ใส่น้ำเย็น อีกจักหน่อยจ้ะ ตั้งแต่ครบเวลา นี่จ้ะครบเวลาเรียบร้อยแล้วจ้ะเราก็ตักขึ้นแช่ใส่น้ำเย็นเลยจ้ะบัดนี้ เอาน้ำเย็นมาแล้วก็ปิดแก๊สไว้ เอากะละมังน้ำเย็นมาใส่แล้วก็ปิดแก๊สเลยค่ะ ปิดแก๊สก่อนแล้วก็ตักขึ้นใส่กะละมังเลย ตักขึ้นมาให้หมดจ้ะ เนี่ยมันจะเป็นจั่งซี้ล่ะ พอตักเสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำตัวนี้เราเททิ้งก่อนนะจ้ะแล้วก็เอาเปลี่ยนน้ำเอาน้ำมาใส่หม้อใหม่ นี่จ้ะ เอาน้ำมาใส่หม้อเรียบร้อยแล้วก็ ต้มให้น้ำเดือดอีกเที่ยนึงจ้ะ น้ำเดือดอีกเที่ยนึงเพราะว่าเราสิได้เอาเผือกเคลือบไอ้แป้งมันน่ะจ้ะเราสิได้เอามาต้มแต่ว่าเราต้องต้มตอนที่น้ำเดือด นี่จ้ะเราก็ต้มน้ำไปเรื่อยเปิดไฟแรงเลยจ้ะบัดนี้ เอาไฟแรงก่อน นี่ก็คือเผือกจ้ะเผือกที่เราหั่นเตาแล้วก็ที่ว่าต้มสุกเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอามาคลุกใส่แป้งมันเมื่อกี้นี่จ้ะ ถ้าเตรียมต้ม เอาคลุกให้คือว่าให้แป้งมันเคลือบเผือกอะจ้ะ นี่แป้งมันจ้ะ นี่ก็คือที่เราสิเคลือบจ้ะนี่เราก็คลุกให้มันเข้ากันเอาแป้งมันเทๆแล้วก็ คลุกให้แป้งมันติดกับเผือกจ้ะ นี่จ้ะเราก็รอให้น้ำมันเดือด รอให้น้ำเดือดจักแป๊บจะใกล้แล้ว ตัวนี้พอเราคลุกใส่แป้งมันแล้วเราก็เอามาเขย่าเลยจ้ะเขย่าให้แป้งมันมันหลุด ใส่ตะกร้าแบบนี้จ้ะ ใส่ตะกร้าเขย่าเขย่าให้แป้งหลุดแล้วก็เคลือบไว้ แม่ง นี่จ้าน้ำเริ่มเดือดแล้ว เราก็เทใส่เลยจ้ะเทลงไปเลย อันที่เหลือเราก็เฮ็ดแบบเดียวกันจ้ะเฮ็ดแบบที่ว่าเอามาใส่ตะกร้าแล้วก็สั่นให้แป้งมันหลุด ให้เคลือบที่เคลือบไว้ก็คือหลุดแน่เพราะว่าคันบ่หลุดมันก็สิเป็นแป้งมันก็สิเหนียวๆอยู่ในน้ำ ตัวนี้เราก็ใส่ลงไป ก็จะมีคนแน่จ้ะคนให้ เราแตกออกจากกันแล้วก็คันสมมุติว่าเราสุกนี่คันคือว่าคันเผือกสุกเรียบร้อยแล้วนี่ จะลอยขึ้นจ้ะ ลอยขึ้นแล้วแป้งก็จะเป็นใสๆ เราก็รออีกสักพักหนึ่ง นี่จ้าเผือกเริ่มจะลอยขึ้นแล้วจ้ะ เริ่มจะลอยขึ้นแล้ว เราก็ท่าตักเผือก มาใส่น้ำหม้อข้างๆนี่จ้ะ หม้อที่ก็เป็นกะทิน่ะที่มีผสมน้ำอะจ้ะ เนี่ยลอยขึ้นแล้วตักออกเลยจ้า ตักออกไปใส่หม้อกะทิอันที่ว่าเราต้มมีน้ำตาลพร้อม นี่จ้ะ ที่มีน้ำตาลแล้วก็ใบเตย ลอยขึ้นแล้วตักใส่หมดเลยก็เฮ็ดจนว่าหมดอ่ะจ้ะต้มจนว่าหมดอ่ะเคลือบให้เรียบร้อยต้มหมดแล้ว ต้มนี่ง่ายอยู่จ้ะสุกคราวเดียว เพราะว่าแป้งมันสุกคราวเดียวเป็นใสๆก็คือสุกแล้ว ตักขึ้นให้หมดเลย หอมเลยจ้ะนี่หอมหอมหอมกะทิ หอมใบเตย นี่จ้าเท่ากับต้มใหม่นี่รอบสอง คนคนเล็กน้อยจ้ะบ่ให้มันติดกัน ก็รอให้เดือดเดือดแล้วก็ตักขึ้นมาใส่ในหม้อคือเก่าจ้ะเฮ็ดแบบนี้จนกว่าไอ้เผือกที่เราเคลือบ แป้งมันน่ะจะหมดจ้ะ ก็รอให้เลาฟูขึ้น ให้เลาลอยขึ้น นี่จ้ะตักขึ้นเลยจ้ะ ลอยขึ้นแล้วตักขึ้นหมดเลย เอาไปใส่หม้ออันเก่าเราล่ะที่เราเฮ็ดใส่กะทิแล้วก็ใบเตย ที่มีใบเตยนำ ตักขึ้นออกหมดแล้วก็คือปิดแก๊สเลยจ้ะ นี่จ้ะตักออกหมดเรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือหัวกะทิแล้วจ้ะหัวกะทิเราเป็นน้ำราด ที่เราต้มไว้แต่ที่แรก ก็คนๆๆๆให้เข้ากันจักหน่อย ตัวนี้ก็จะเอาตักใส่ถ้วยเลยจ้ะ นี่จ้ะน่ากินบ่ หอมหอมจ้ะเฮ็ดง่ายอยู่อันนี้เฮ็ดง่ายอยู่ บัวลอยเผือกแก้ว ตักใส่ถ้วยเดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนเสิร์ฟเนาะจ้าตอนตักใส่ถ้วยเนาะ นี่จ้าตักใส่ถ้วยมา สิเป็นแบบนี้แล้วก็สิเอากะทิราดอีกเที่ยหนึ่ง กะทิสด นี่จ้ากะทิสดราด ตัวนี้ผู้ใดมักหวานมักหวานหน่อยหวานหลายนี่ก็คือว่าเติมเอาเพิ่มเอาเด้อจ้าเด้อแต่ว่าอันนี้ก็คือว่าสะใภ้กะนวลมักอันนี้ส่ำนี้แล้วกินส่ำนี้จ้ะ กินรสชาติส่ำนี้ นี่จ้าน่ากินบ่จ้าไผอยากใส่น้ำแข็งก็ใส่ได้เด้อจ้า แต่พูดถึงถ้ากินร้อนๆอุ่นๆเนี่ยก็จะแซ่บ แต่ว่าคันใส่น้ำแข็งเราก็ต้องเพิ่มน้ำตาลลงจักหน่อยนี่จ้า เสร็จเรียบร้อยนี่พร้อมกินได้เลยจ้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสะใภ้กะนวลเด้อจ้าสวัสดีจ้า